มาจับจ่ายซื้อของอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้มาพาช้อปปิ้งนะคะ
ของบาร์บีคิวเยอะ พอแล้วจ้ะพอแล้ว เอาห่อเล็กหรือห่อใหญ่คะห่อใหญ่ค่ะ
ค่ะ โอ้ยสีนี้แล้วนะ สีเดียวเหรอ
ก็บาร์บีคิวก็เป็นสีนี้นะคะ
อะไรนะมันสีแดง
ปาปริก้า
ปาปริก้าปาปริก้า โอเค เอาสัก3 ถุง แล้วก็เอาน้ำมัน1 ลัง
ปาปริก้า3นะคะ
จ้า มีจำนวนปาปริก้าและถุง อยู่ด้าน นี่ หมดเลยนะ หยิบถุงมา58
นี่บอก
ใช่ซื้อแก้ว แก้วใสนึงไปใส่น้ำ
เอากี่อันห้าเหรอ
เอามา5แถวนึงก็พอเนาะเอาเชนพอไหมแถวหนึ่ง แค่นี้พอเนาะ
พอครับพอ
โอเค
ลองนับดูว่ามัน
8 2 6พอนี่50
ได้
ใบ
9นะ
9 2 8เหลือ50ใช่ไหมดูซิ แล้วอะไรอีก
เทียนขาว
น้ำตาล เทียนขาวเอายกไปข้างหน้าเลย น้ำตาล
แม่ที่นี่ที่ไหนนี่
ที่นี่ร้าน ชื่อร้านแม่องุ่นเหรอคะ
อยู่
อยู่ที่นาแกค่ะ
นาแก
ค่ะใครสนใจสินค้ามาซื้อได้ที่นี่นะคะ
เขาเป็นร้าน ค้าส่งใช่ไหม
ค่ะค่ะส่ง
ที่ใหญ่ติดอันดับต้นๆของนาแกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห เจ้าของร้านถึงกับยิ้มเลย
อันนี้ก็ได้
L L พอแล้ว
ใหญ่มาก L ใหญ่ไป
ใหญ่ไปเอา L ธรรมดาใหญ่ไป
M หรือ L ก็ได้ XL มันใหญ่มาก
M ก็ได้ M ก็ได้
ใส่ไม่เต็ม
มันทิ้งไงมันทิ้งส่วนมาก
มากับแอดมินเหมือนเดิมนะฮะ
พาเดินตลาดเดี๋ยวจะไปตลาดสดนะคะเนี่ย ต้องไปซื้อกับข้าว
ที่ไหน
ไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นตลาดสด
เที่ยวตลาดอีกนะคะ
โอ้ มาแล้ว
โอเค ไปตลาดสดต่อค่ะ FC เดินเที่ยวตลาด
ไปกันต่อเลย
เที่ยวตลาดนะคะ FC เชิญค่ะ
เขาไม่ลงไม่ได้นะแม่เพราะว่าตังอยู่กับเขา
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้จ่ายก็ได้ โอ้ต้องลง ขยับหัวไปตรงนี้หน่อยได้ไหม
พามาเที่ยวตลาดสดนาแก
ตลาดอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวงอสุด วันนี้เราช่องเขียวไม่มีเหรอแม่ค้าเราช่องเขียวไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะหมดค่ะ
โอเค
หนูเข้าไปแล้วกดไลค์ให้แล้วนะคะ
จ้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าไปแล้วค่ะชอบ
จ้าจ้าชอบไหม
ชอบมากเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้ไงไก่ได้ไหม อ๋อ นี่ไก่ตัวหนึ่ง
ค่ะสดๆเลยนะคะ
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่บ้านจ้ะแม่ เยอะอยู่เยอะจ้า
เอาไก่ ได้แล้ว โอเคงอน
อะไรคะ
180
โอ้จะหลง
เอาแกงผักหวานเหรอเอาผักหวานสักกองนึง
จ้า
แกให้นะพี่แกงให้
ไก่เอาตัวไหนคะ
จานหนึ่งกินหมดไหมคะ
ไก่เอาสองตัวป่ะคะ
เอาตัวเดียวค่ะ ค่ะจ้ะจ้ะ
แต่ผักหวานด้วยเหรอคะ
ผักหวานจานเท่าไหร่
50จ้ะ
เอาจานนึงแล้วไก่อยู่ตรงนี้เหรอ
สีขาวค่ะ
โอเคอันนี้เป็นอะไรจะซื้อไม่ได้
เห็ดกับผักหวานเอา2 อัน 90นะคะลดให้แล้วจ้า
เดี๋ยวไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวพาไปเดิน เดี๋ยวพาไปเดิน
อยากไปเดินบ่
บอกยายเดี๋ยวพาไปเดิน สวัสดีค่ะ FC ค่ะ
นี่แถมให้นะคะ
สนใจอะไร สั่งได้
อันนี้180อันนี้2 อัน 90ค่ะ
200ไปเอา ต้นหอมมา
อันนี้อาหารป่าใช่ไหมนี่ ดูแม่ค้า โอ้โห
ลูกเพิง
ลูกเพิง
ยา
ภาษาไทยเขาเรียกว่า นางผึ้งใช่ไหม
เอาตอนไปพึกใจอย่างนั้นในเขาจะพูดบอกว่าใครพูดเสียงดังกว่าเพื่อน เสียงยาวกว่าเพื่อนแม่นบอกไปพึกอบต
ใช่ไหม อ๋อ
ไปพึกอันพวกไอ้นั้นเพิ่นเอาพึกเนาะเพิ่นน่ะเอาพูดแข่งกันเพิ่นว่า
ครับ
ไอ้บางคนก็
เอ้าแม่นกไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาคุยกันใหม่
40 บาทลูก40เอาละช่อง
จ้า
เพราะของชอบมันต้องเอาของชอบไปทำบุญ
40 ค่ะ
อะไรนะ
ของชอบแม่
คือ
ชอบมากเลยช่องเนี่ย
รถช่อง
ลอดซ่อง
ใช่ค่ะ FC ชอบไหมคะ สั่งได้ไหมคะส่งห้องเย็นค่ะ
จ้า เลือกเลยค่ะเดี๋ยวมัน
พอไหมลูกเอาแล้วช่องอีกจุดหนึ่งแล้วก็เงาะโลนึง
อืม
เข้าไปดูด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วย
จ้า
ตอนนี้ทำคลิป
แม่ค้าตลาดนาแกโปรโมทให้เลย
ใครสนใจผักสดตรงนี้นะคะใครสนใจแล้วช่องสั่งได้ค่ะ
อะไรนะแม่
ในช่องอะไรนะของ
รสช่องอร่อยอร่อยใช่ไหม
วัดเกตใช่ไหม
สกลจ้า
สกล
จ้า
เท่าไหร่คะ
160จ้า
160
จ้า4 4 16ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณเช่นกันนะคะ
เราไปดูง่อยโลนึงไปสุด
ดูเงาะใช่ไหม
เนาะ ไปดูเงาะเงาะแงะเอาไปใส่บาตรที่นี่ไงทำบุญแล้วช่อง นี่ไงเอาอันนี้ถุงนึงเอาไปให้ยาย ของให้ยายพอไหมลูกตังถุง ค่ะสวัสดีค่ะยาย ได้
สับปะรดฉ่ำๆจากไหนฮะนี่
จากข้าวเพนค่ะข้าวเค็ม
จากท่าอุเทน โอ้
50 50 โอนจะโอน
สับปะรดท่าอุเทนนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอนจ่ายอย่างเดียว
จ้าเท่าไหร่เนี่ยเหลือ เจ็ดแล้วของแถม ยุคนี้ไม่ถือตังค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ เงาะ2 โลจ้า
อันนี้เงาะอะไรฮะนี่
เงาะโรงเรียนจ้า
เงาะโรงเรียนเอ้าทำไมมาอยู่ที่ตลาดฮะ
โอ้ยก็อยู่ที่ตลาด ไปโรงเรียนไป
ใช่ไหม <laughs> เงาะโรงเรียนแทนที่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนเนาะแต่มาอยู่ที่ตลาดซะงั้น
ค่ะ
โอ้ทุเรียนยั่วๆฮะ สวยๆเลย
ยั่วไหม
อือหือ
มุมนี้ยั่ว
อืม
จัดไป <laughs>